บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ7โมงกว่าค่ะ วันนี้คุณต่อออกมาซื้อของค่ะ คืออยากจะบอกว่าอากาศเย็นดีมากนะคะ วันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนอีกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณต่อจะเข้าไปในวีว่าค่ะ เปิดหรือยังเนี่ย ซื้อของเสร็จแล้วจ้า แล้วนี่นะคะ แอบซื้อให้ มารยำด้วยค่ะ คือว่ามี เพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ใจดีมากเลย ก็ติดต่อมาทางข้อความนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องมารยำ คือว่าให้ควรออกห่างจากเครื่องมือสื่อสารตรงนี้เราก็รู้แหละ แต่ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้เคร่งครัดพอก็ยังมีการให้ดูบ้าง ตอนนี้ก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวจะหาของเล่นให้เขานะคะ อย่างเช่นพวกตัวต่ออะไรเงี้ย จริงๆก็เคยซื้อให้แล้วล่ะ แต่ว่ามันเริ่มหายๆ ก็เลยแบบเดี๋ยวซื้ออันใหม่ อันนี้มันลดราคาด้วยไง ราคาก็จะประมาณ 35 เดียร์ฮัมนะคะ ก็เลยโอเค ซื้อให้ลูก เดี๋ยวจะพาลูกลงไปเล่นข้างล่างให้บ่อยขึ้นค่ะ ก็คงจะต้องจัดการบริหารเวลาให้ดีกว่านี้นะคะ อินชาอัลลอฮ์
Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo siku la lelo. Without you Allah, where I could be? Ngakhale timachimwa, mumatipasabe moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku timalephelanso, koma tikuziwa swala ndikiyi, koma tikuziwa swala ndikiyi. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Allah. Sometimes I ask myself, kuti zimatheka bwanji osamuyamika Allah. Sometimes I ask myself, For everything that Allah has given us.
อันนี้หวานเกิน <laughs> ใส่สเตเวียมากไปหน่อย สเตเวียยี่ห้อนี้นะคะ ถ้าใครได้เห็นแวบๆเนี่ย คือค่อนข้างจะดีค่ะ แล้วก็มีความหวานค่อนข้างมากจริงๆ ใส่ประมาณสักแบบ ครึ่งช้อนอะก็โอเคแล้วนะสำหรับแก้วขนาดนี้นะคะ กาแฟอะค่ะ แต่อันนี้คุณเตาใส่เยอะไปหน่อยนะคะ บางทีก็บางวันก็กะถูก บางวันก็กะไม่ค่อยถูกนะคะ รสชาติมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันในแต่ละวันนะคะ แต่ว่าก็ดื่มได้ค่ะ เพราะว่าชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะคะ
Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo siku la lelo. Without you Allah, where I could be? Ngakhale timachimwa mumatipasa moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku timalepelanso, koma tikuziwa swala ndikiyi, koma tikuziwa swala ndikiyi. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Allah. Sometimes I ask myself, kuti zimateka bwanji osamuyamika Allah. Sometimes I ask myself for everything that Allah has given us. Mukalikonse Allah wakupasa, umuyamike iye posayelekeza ndi anthu apamwamba. Pakena kalikonse watipasa, tiziyang'ana anthu apasipa, chifukwa ndizokhazo zingatipangise kukhala anthu oyamika. Titati tiwerengele mitendere iyomwe Allahu watipasa, sitingakwanise, sitingakwanise.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'mah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'mah.
ค่ะอยากจะบอกนะคะว่าสำหรับคุณเต่าเวลาคุณเต่าทำแป้งเนี่ยบางทีก็ไม่ได้สูตรเป๊ะๆหรอกค่ะคุณเต่าจะใช้สัมผัสมือเอานะคะคืออยากจะบอกว่าถ้ามันเละไปอะค่ะก็ค่อยๆโรยแป้งลงไปนะคะแล้วก็นวด แล้วก็ดูว่าเนื้อได้ยังนะคะค่อยๆโรยไปเรื่อยๆแต่อย่าโรยเยอะไม่งั้นมันก็จะกระด้างไปแล้วถ้ามันแบบกระด้างไปก็ใส่น้ำลงไปหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือสัมผัสแป้งมันต้องแบบนุ่มๆหน่อยอะค่ะแบบเนี้ยเริ่มได้แล้วแต่ว่าต้องนวดต่ออีกหน่อยนะคะ อ่ะประมาณนี้แหละ แป้งคุณเต่าก็อาจจะไม่เนียนมากนะคะแต่ว่าความนุ่มอ่ะต้องได้ ต้องสัมผัสเอาเองอะค่ะมันจะไม่กระด้างอะค่ะมันอาจจะติดมือหน่อยนึงแต่ว่า มันก็ยังเอาออกได้นะคะแบบนี้นะ อันนี้เป็นแป้งสำหรับทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ พิตต้าหรือเปล่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะเนาะเป็นแป้งที่เป็นแผ่นกลมแบบของอาหรับอะค่ะขนมปังอาหรับ ขนมปังอาหรับเนี่ยมันมีหลายสูตรนะมันไม่ได้แบบ มีสูตรเดียวทำได้หลายแบบเลยอันนี้ก็ใช้แค่แป้งเกลือแล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นเองนะคะแต่ต้องเป็นน้ำอุ่นนะไม่ร้อนไปแล้วก็ไม่เย็นไปค่ะพอปั้นได้แบบนี้แล้วนะคะมันไม่ได้เนียนมากนะคือสิ่งสำคัญก็คือการพักแป้งค่ะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปจะเป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ คุณเต่าก็ใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะแหละ หรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ทา รอบๆนะคะ แล้วเราก็จะพักแป้งเป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะเวลาพักเนี่ยก็คือปิดฝาให้แน่นเลยนะ
Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo siku la lelo. Without you Allah, where could I be?
Ngakhale timachimwa, mumatipatsabe moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku, timalephera, koma tikuziwa swala ndi key, koma tikuziwa swala ndi key. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I thank Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah for the ni'ma. Alhamdulillah.
ตอนนี้ก็เที่ยงกว่านะคะ พาลูกมาข้างล่างค่ะ มากินข้าวข้างล่างนะคะ
Wait. No, it's just normal food. Oh! You are so hungry, you will enjoy it anyway. Mama, it's okay. You can learn fried rice to try your frying thing. What a very
With the bread is good.
This thing?
Yeah. It's okay, Mina, just sit and eat. Don't go. Is it good? ขนมปังนุ่มมากค่ะ แล้วก็เนี่ยเขาน่าจะเรียกว่ามุสซากานะคะ ที่คุณเต่าแบบประยุกต์เองแบบทำให้แบบไม่มันเหมือนของอาหรับอะค่ะ อร่อยออกมาอร่อยดีงามมากสุขภาพมากลองทำกันดูนะคะ
120 pieces Lego.
อ่ะแล้วนี่คือการกินแบบคนอียิปต์นะคะ ไข่ทอดของเขาเขากินกับขนมปังค่ะ
What's wrong?
But I cover this, you can take some and eat because or else it will be dry. You cannot share anyone your tata and eat this too. Can you try? Try. Baby, you did oh, like
Because it has a taste of something.
Yeah.
Wake up in the morning, I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah for the beautiful day. I say Alhamdulillah. Mwandipatsa moyo tsiku la lelo.
Without you, Allah, where
อากาศวันนี้คือดีงามมากเลยค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะลมแรงหน่อยอะนะคะ ตะกี้เราก็กินอาหารเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่มมากเลยค่ะ อิ่มบรรยากาศนะคะ แล้วตอนนี้ก็ให้เด็กๆเล่นเลโก้กันค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกไปตอนเช้านะในช่วงเช้าว่าแบบที่ซื้อเลโก้ชุดใหม่ให้กับมารยามเพราะว่าอยากให้เขาออกห่างจากอะไรอะพวกอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีวีมือถือแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่การที่เราจะงดไม่ให้เขา
Look
ใช้พวกนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องหากิจกรรมอื่นให้เขาทำแทน
at my house. Look.
ซึ่งถ้า คุณเต่ายังให้เขาอยู่บนห้องเนี่ยเขาก็คงแบบยังอยากจะดูนู่นนี่นั่นอยู่อะไรเงี้ย ดังนั้นก็คือพาเขาลงมาเล่นข้างล่างจะดีกว่า แล้วก็หาอย่างอื่นให้เขาทำด้วยอะค่ะ ก่อนทำดูลีลาช่วงนี้อากาศดีมากนะคะ เด็กๆก็มีความสุขและอย่างก็ไม่มีคนเลย ชอบอยากจะลงมาทุกวันก็ต้องจัดหาเวลาให้ดีกว่านี้ค่ะ คือต้องพาลูกลงมาให้ได้ทุกวันแล้วแหละนะ
I'm gonna make Mario.
Mariam, do you like the new toy?
Yeah.
What are you building?
Yeah.
House? You want to build a house? What you building? ไหน show. What is it? ไหนลูก Oh no, thank you. Thank you, Jupitata la Jupitata.
Mariam, what
Mariam, look at the toy.
looks better, Mama? Which one looks better?
It's all different. Yours is better for sure because you took the whole thing. I'm sorry to tell you the truth because
Oh! Give me mine.
Hi.
No, Anna, put it. Then stop calling me Kuchara.
Maybe can you stop fighting?
I want to look at it. Can I not?
ก็นี่นะคะ คือ บรรยากาศมันดีมากเลยเหมือนแบบนึกถึงสมัยตัวเองแบบตอนเป็นเด็กๆอะ
Okay, so Anna, technically, this is
อากาศที่ชัยภูมินั่งอยู่
100% tower, right?
ตรงระเบียงหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยกับตากับยายแล้วแบบก็จะมีลมเย็นๆอะไร
And how many percent do you think this is?
อย่างเงี้ยค่ะได้ยิน เสียงต้นไม้มีเสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ย
30, right? And this is 70.
แล้วก็
So 70% is mine, but it's still called Tata and Benas.
รู้สึกมีความสุขมากเลย ค่ะ อยากให้ เด็กๆได้สัมผัสอะไรแบบนั้นน่ะเนาะแต่ว่าที่ประเทศเนี้ยมันก็หายาก
But 70% I built. But the
การได้มานั่งเล่นข้างล่างอย่างเงี้ยก็ถือว่าดี
Okay, but not like that.
วันหนึ่งเขาคงจะนึกถึงแบบความทรงจำเนี้ยนะคะ จริงๆอะชอบตึกเนี้ยมากเพราะว่ามันมีสถานที่ให้เด็กๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
You don't do like that.
ซึ่งมันแบบโอเคมากเลยอะ แล้วก็จริงๆสามีเคยคิดแบบอยากจะย้ายไปอพาร์ตเมนต์อื่นแต่ตัวคุณต่อไม่อยากย้ายเลยนะคือรู้สึกว่ามันมีครบครันอะมีทั้งสวนให้เดินเล่นแล้วก็ให้เด็กเล่นนะคะแล้วข้างล่างก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะ เลย
Now we're gonna build the biggest tower.
ทำให้เรา ประหยัดค่ารถในการที่จะไปซื้อของแต่ก่อนตอนอยู่อพาร์ตเมนต์เก่าอะ
No, Then what do you want to build?
ต้องแบบนั่งแท็กซี่เดินทางไปซื้อของทุกเดือน
Something A town!
แล้วก็เดินทางแต่ละครั้งมันก็จะแบบครั้งละ10กว่าเดียร์ฮัมเอ้ย ถ้าเป็นแบบไปกลับใช่ไหม ก็จะเสียเงินแล้วค่าแท็กซี่ประมาณ 25 เดียร์ฮัม แต่ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็คือจะไม่เสียค่าแท็กซี่พวกนี้เลย น้อยมาก น้อยครั้งที่เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไกลๆ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อจากข้างล่างเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ เล่นกับลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะคะ โลกแม่บ้านค่ะ เดี๋ยวต้องไป เตรียม ของที่จะทำอาหารนะคะ แล้วเราปะ ด้วยความที่สัปดาห์นี้ไม่ได้เป็นมาดามนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดเองค่ะ ก็วันนี้ก็ทำความสะอาดห้องน้ำทุกห้องเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำลูกนะคะ คือพอคุณเต่าขึ้นมาจากข้างล่างเนาะ ก็มาทำความสะอาด ห้องน้ำทุกห้อง แล้วก็อันนี้ก็แค่ผักชีโรยหน้าของลูกๆ ห้องของลูกๆเท่านั้นค่ะ คุณเต่าก็ทำความสะอาดไปจนถึงประมาณ 5 โมงนะคะ แล้วลูกๆก็บ่นหิวกันค่ะ คุณเต่าก็เลยทำเมนูเร่งด่วนนะคะ นั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ คือบางครั้งแม่บ้านมันก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำอาหารดีๆในทุกมื้อนะคะ ก็ให้เขาทานง่ายๆบ้างอะค่ะ ในวันนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารเย็นนะคะ เพราะว่าพ่อละมุดเขาโทรเข้ามาเขาบอกว่าเขาต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันค่ะ คุณเต่าก็เลยไม่ได้ทำอาหารเย็นนะคะ แต่ว่ามาทำอาหารว่างให้เด็กๆสำหรับวันถัดไปค่ะ นั่นก็คือฟรุตสลัดแบบอียิปต์ค่ะ
For the beautiful day, I say Alhamdulillah. Mwandipasa moyo tsiku la lelo. Without you Allah, where I could be? Ngakhale timachimwa, mumatipatsabe moyo. And you promise us Jannah, Jannah. Tipemphele kasanu pasiku timalephera.
ก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวันของแม่และลูกค่ะ ช่วงกลางวันเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่แสนจะแฮปปี้เลยนะคะ แต่พอตกเย็นพอทราบค่ะว่าคุณสามีต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็กังวลอยู่ไม่น้อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เขาก็กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คงจะได้ไอเดียในการทำเมนูอาหารใหม่ๆให้กับครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ